สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักปั่นสายปั่นทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะครับผมหรือเกมตลาดน้ำนะของค่าย พี จี นะครับผม วันนี้เรามาทุน หนึ่งพัน นะครับ เริ่มกันเลยเดี๋ยวนะ bet ละยี่สิบแล้วกันนะผมเหมือนเดิมนะครับกด auto ที่สิบครั้งอ่ะเริ่มเลย สำหรับเกมนี้นะเกมตลาดน้ำนะเป็นเกมในตำนานเลยก็ได้ว่าได้นะครับผมเป็นเกมเก่านะครับผม โอ้โห เกมค่าย พี จี นี่ ต้องยอมรับเลยนะครับภาพเขาสวยคุณภาพจริงๆแล้ว เกมเขาเยอะนะครับผมค่าย พี จี นะ น่าจะเป็นที่เน็ตนะ ก้อนโตช็อตนี้ โอ้โห โอ้โหช็อตนี้ โอ้โหช็อตนี้ โอ้โหก้อนโตช็อตนี้ อ่ะเราลองกันอีกสักห้ารอบแล้วกันนะผมมา โอ้โห วาย โอ้โห อืม โอ้โหช็อตนี้ โอ้โห ช็อตนี้ โอ้โหก้อนโต อือหือ รอบสุดท้ายนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ